การปลูกถั่วลันเตานั้นไม่ยากค่ะ จะปลูกลงในดินก็ได้ ถ้าไม่มีพื้นที่จะปลูกในกระถางแบบเราก็ได้ค่ะ เขาก็ให้ผลผลิตดีแบบนี้ค่ะ เนื่องจากว่าตอนนี้อากาศอุ่นขึ้น เราก็จะเพาะถั่วลันเตาแล้วก็เก็บไว้ในกรีนเฮาส์ค่ะ ถั่วลันเตาที่เราจะเพาะนะคะ ก็มีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นแบบทานเมล็ดข้างใน พันธุ์ที่เราจะลองปลูกปีนี้นะคะ ชื่อว่า Hurst Green Shaft ลักษณะของถั่วลันเตาเมล็ดพันธุ์ก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ เราก็จะเอาเมล็ดนี้มาเพาะในถาดหลุม อันนี้ก็เป็นถาดหลุมที่เราได้เตรียมแล้วเนาะ ก็ได้ใส่ดินสำเร็จผสมเพอร์ไลท์ลงไปนะคะ เราใส่ดินลงไปแล้วนะคะ ระดับดินก็ต่ำให้ต่ำกว่าขอบถาดนิดหน่อยประมาณ1เซน แล้วก็จะเอาเมล็ดนะคะ มาเพาะก่อน แล้วก็เอาดินกลบทีหลังทั้งหมดเลยค่ะ เราจะใส่หลุมหนึ่งประมาณ 2-3 เมล็ดก็ได้ค่ะ แล้วก็กระจายไปทั่วๆนะคะ ถ้าเมล็ดติดกันเราก็กระจายเมล็ดนะคะ แล้วก็กดเมล็ดลงดินนิดหน่อย แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาดินกลบเมล็ดค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ เราก็รดน้ำพอชุ่มค่ะ เราก็จะเก็บถาดเพาะถั่วลันเตานี้ไว้ในกรีนเฮาส์นี้นะคะ เพื่อช่วยให้ถั่วลันเตาเรางอกไวเนาะ เราก็จะใช้ถาดพลาสติกรีไซเคิลแบบนี้ค่ะ ครอบข้างบนเนาะ เขาก็จะช่วยควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้น เมล็ดถั่วลันเตาเราก็จะได้งอกไวๆค่ะ พอได้ 26 วันนะคะ ถั่วลันเตาเราก็งอกแล้วก็โตได้เท่านี้ละค่ะ สำหรับถั่วลันเตานะคะ เราก็จะปลูกในกระถางสีดำนี้ค่ะ กระถางนี้ก็อยู่ใกล้กับแปลงแรดิชนะคะ ก็เห็นแปลงแรดิชอยู่ก็อยู่ใกล้ๆกันนะคะ ก็อยู่ในกระถางนี้ค่ะ ในกระถางนี้เราได้ปรุงดินไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็ใส่ดินสำเร็จแล้วก็หมุยปุ๋ยหมักเองลงไปนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยเราเพิ่มไปหน่อยนะคะ ที่เป็นเม็ดสีขาว ก็เป็นปุ๋ยเม็ดสูตร 777 เป็นสูตรเสมอค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ ในการปลูกก็คล้ายกับ radish เนาะ เราก็เอากล้าถั่วลันเตาออกมานะคะ บีบตรงก้นหลุม แล้วก็ค่อยๆดึงข้างบนออกมา อันนี้ก็เป็นกล้าถั่วลันเตานะคะ นี่ค่ะ มีรากออกเยอะเลยนะคะ รากสมบูรณ์ดีมากเลย เราก็เอากล้าออกมาช้าๆค่ะ ค่อยๆออกมานะคะ บีบตรงด้านก้นของก้นกระถางนะคะ แล้วก็ดึงข้างบนออกมาเบาๆ เขาก็จะออกมาอย่างง่ายๆแบบนี้ค่ะ ในการปลูกนั้นนะคะ ก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราก็จะขุดหลุมนะคะ ตอนที่เราปลูกความลึกก็มีอยู่ระดับดินระดับเดิมแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ปลูกแล้วเราก็รดน้ำด้วยค่ะ แล้วก็รดตรงโคนต้นค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพโดยรวมนะคะ หลังจากที่เราปลูกถั่วลันเตาแล้วก็เอาไม้ใส่ลงไปข้างในนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โดยธรรมชาติของถั่วลันเตานั้นเขาจะโตประมาณ 1 เมตร หรือ 1.2 เมตรนะคะ ตอนที่เราปลูกเนี่ยเราควรหาไม้ค้ำด้วยค่ะ ไม่อย่างนั้นต้นถั่วอาจล้มได้ เราก็ใช้ไม้ค้ำง่ายๆค่ะ เป็นกิ่งไม้ก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ทำตั้งแต่ตอนที่เราปลูกถั่วลันเตาค่ะ พอถั่วลันเตาโตขึ้นมาอีกหน่อยเนี่ย เราก็ใช้เชือกนะคะ มัดกับกิ่งไม้นะคะ แล้วก็ล้อมรอบถั่วลันเตา เขาก็จะไม่ล้มง่ายๆนะคะ เราก็มัดเป็นช่วงๆแบบนี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกิ่งเขาสูง ประมาณ 1.2 หรือ 1.3 เมตรน่าจะได้ค่ะ ก็ช่วยให้เขาอยู่ดีแบบนี้นะคะ ถ้าเราดูภาพโดยรวมเนาะ ในกระถางเล็กเราก็ทำเหมือนกันค่ะ ถั่วลันเตาปลูกไม่ยากค่ะ ถ้าไม่มีพื้นที่เนี่ยเราก็สามารถปลูกในกระถางได้ค่ะ อย่างที่เห็นในนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นกระถางสีดำที่มีความลึกประมาณ 50 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความกว้าง 50 เซนติเมตร เราก็สามารถปลูกถั่วลันเตาให้มีสุขภาพดีแบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังออกดอกเลยค่ะ ในการปลูกถั่วลันเตาในกระถางนั้นเราก็ต้องดูแลให้ปุ๋ยด้วยค่ะ เพื่อให้เขามีผลผลิตดีแบบนี้ค่ะ เราใช้ปุ๋ย2ตัวนี่ค่ะ ปุ๋ยตัวแรกนะคะ เป็นปุ๋ยน้ำสำหรับมะเขือเทศค่ะ อันนี้เขามีโพแทสเซียมสูง ก็ช่วยในการออกดอกออกผล ถั่วลันเตาของเราก็ออกดอกออกผลดีค่ะ สำหรับปุ๋ยตัวที่2นี้เป็นสารสกัดจากสาหร่ายทะเลแบบเข้มข้นค่ะ ก็ช่วยในการเจริญเติบโตของพืชดี เราผสมทั้งสองอย่างเข้าด้วยกัน แล้วก็ผสมน้ำตามที่เขาบอกนะคะว่าอัตราส่วนเท่าไหร่ เราก็อ่านด้านหลังเนาะว่าน้ำเท่าไหร่แล้วก็ปุ๋ยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็รดถั่วลันเตาของเรา เราทำแบบนี้ทุก 7-10 วันค่ะ วันนี้วันที่ 16 มิถุนายนค่ะ ตอนนี้ถั่วลันเตาของเราก็โตขึ้นเยอะเลยนะคะ อย่างที่เห็นกระถางนี้นะคะ โตเยอะเลยแล้วก็ออกดอกออกผลค่ะ แล้วก็มีบางฝักที่พร้อมเก็บมาทานได้ เราปลูก2กระถางเนาะ อันนี้กระถางที่1นะคะ แล้วก็ตรงริมรั้วกระถางที่2 เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆเลยค่ะ อันนี้เป็นกระถางที่1ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกกระถางหนึ่งค่ะ กระถางเล็กหน่อยนะคะ แต่ก็ให้ผลผลิตใช้ได้เหมือนกันค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าถั่วลันเตาของเราเนี่ยพร้อมเก็บมาทานได้ ถั่วลันเตาที่เราปลูกนี้นะคะ เป็นแบบทานเมล็ดข้างในเนาะ เราก็จับฝักถั่วลันเตานะคะ ถ้าเขาแน่น เราก็เก็บมาทานได้ค่ะ แล้วก็ตัดมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ ว่าข้างในเมล็ดถั่วลันเตาเป็นแบบไหน นี่ค่ะ อันนี้ก็เมล็ดเต็มฝักเลยนะคะ อันนี้เราก็เอามาทานได้ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวออกมาให้ดูเนาะ เพราะว่ามีแสงแดดส่องมาแล้วก็มองไม่ค่อยเห็น นี่ค่ะ ถ้าเราเปิดมาก็จะมีถั่วลันเตาอยู่อย่างฝักนี้ มี7เมล็ด ตกเป็น1เมล็ดค่ะ ก็เหลือ6เมล็ดเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้เราก็เก็บมาทานได้ค่ะ จะแกะให้ดูใหม่นะคะ เมื่อกี้นี้แดดส่องเนาะดูยากหน่อยนะคะ อันนี้เราเอามาแกะในร่มเนี่ยจะดูง่ายหน่อย อย่างฝักนี้เนี่ยก็ยาวหน่อยนะคะ ก็มีถั่วลันเตาอยู่ ค่อยๆแกะดีกว่าตกลงไปเนาะ นี่ค่ะ อันนี้1ฝักนะคะ ถั่วลันเตา 9เมล็ด 2 4 6 8 9 เมล็ดค่ะ นี่ค่ะ ถั่วลันเตาที่เราปลูกนี้นะคะ เขามีชื่อพันธุ์ว่า Hurst Green Shaft พันธุ์นี้เนี่ยจะมีฝักยาวแล้วก็มีถั่วดกค่ะ อย่างฝักนี้เนี่ยก็เต็มฝักเลยนะคะ ขณะนี้เนี่ยก็เอามาทานได้ค่ะ กำลังดีนะคะ เขาก็จะเต็มฝักแบบนี้เนาะ เราปลูกเองเนี่ยก็ดีค่ะ ปลอดสารแถมอร่อยหวานนะคะ แล้วก็สดด้วย การปลูกถั่วลันเตานั้นไม่ยากค่ะ จะปลูกลงในดินก็ได้ ถ้าไม่มีพื้นที่จะปลูกในกระถางแบบเราก็ได้ค่ะ เขาก็ให้ผลผลิตดีแบบนี้ค่ะ ถ้าต้องการปลูกก็ลองดูค่ะ สำหรับคลิปนี้คงต้องจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะถั่วลันเตาที่เราเก็บได้ก็พอทานได้หนึ่งมื้อค่ะ